สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมสำหรับเมนูนะครับผมอาหารของ น้องหมาที่บ้านของเรานะครับผมก็พี่ๆน้องๆสามารถทำตามได้นะครับผมเพื่อไม่ให้น้องหมาที่บ้านเรานะครับผมมันเบื่ออาหารนะครับผมแล้วก็ สามารถสลับวนไปได้เรื่อยๆนะครับผม ส่วนเมนูนี้นะครับก็ก็คืออาอาหารเม็ดนะครับผมอาหารเม็ดรสเนื้อนะครับผมบวกกับโครงไก่ ลวกกึ่งต้มนะครับผมโครงไก่ลวกกึ่งต้มนะครับผม มีส่วนหนึ่งที่ผมแยกต้มนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง สำหรับโครงไก่บดละเอียดนะครับผมอีกส่วนหนึ่งผมจะเอาไปลวกแป๊บเดียวนะครับผมมันก็จะสีชมพูชมพูนะฮะแล้วก็อีกอีกอีกส่วนหนึ่งผมจะต้มนะครับผมส่วนที่ส่วนที่มันต้มนะครับมันจะหอมมากกว่า นะครับผมแล้วก็ผมก็จะเอามามาคลุกกันกับไอตัวที่ลวกแป๊บเดียวนะครับผมมันก็จะ อ่ามันก็จะดูแบบดูน่ากินมากขึ้นนะครับผมทั้งหวานทั้งทั้งสุกทั้งหอมนะครับผมบวกกับอาหารเม็ดนะครับก็คืออาหารหลักของเขานะครับผมก็โปรตีนเสริมก็มีโครงไก่บดละเอียด นะครับผมที่ผมเอามาต้มนะครับผมกึ่งต้มกึ่งลวกนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าที่ผมเตรียมไว้นะครับผมว่าเด็กๆนะครับผมจะชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโดยการสลับเมนูอาหารให้เด็กๆนะครับผมสามารถทำได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับไป ครับผมก็มาดูกันนะครับ นี่ครับผมเป็นไงบ้างครับผม กระทะใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับผมก็จะสังเกตได้นะครับผมตัวที่ ตัวที่มันที่ผมลวกนะครับผมแล้วก็ตัวที่ต้มนะฮะนะครับผมลวกกับต้มนะครับผมมันก็จะสีแบบคละๆกันนะครับผมคละๆกันนะครับเนี่ยครับผมกระทะใหญ่เลยนะฮะ กระทะใหญ่โอ้ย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 เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ เนี่ยครับผมมันก็จะสีนะครับผมสองสีนะครับ ถ้าตักเข้าไปมันก็จะสองสีนะครับมันจะ มันจะคละคละกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ คลุกเคล้านะครับผมให้เด็กนะครับผม แล้วก็ใส่กับอาหารเม็ดนะครับผมอาหารเม็ดนี้ผมจะใช้เป็นรสเนื้อนะครับผมเดี๋ยวไปดูอาหารเม็ดกันนะครับผมไป ครับก็มาดูอาหารเม็ดนะครับผมอาหารเม็ดนี้ผมก็จะใช้ของด็อกกินนะนะครับผมของด็อกกินนะนะฮะ นี่ฮะด็อกกินนะนะฮะ ด็อกกินนะนะครับก็สูตรอาหารนี่จะเป็นรสเนื้อนะครับผมรสเนื้อนะครับผมอายุ ของน้องหมาที่ให้กินได้นะครับผมก็หนึ่งปีขึ้นไปนะครับผมหรือต่ำกว่าหนึ่งปีก็กินได้นะครับผมก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็ยี่สิบกิโลนะครับผมยี่สิบกิโลนะครับผมบำรุงขนบำรุงฟันนะครับผมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับผมวิตามินนะครับผมตัวนี้โปรตีนจะสิบแปดนะครับผมโปรตีนจะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มี ส่วนบำรุงผิวหนังนะครับผมบำรุงขนนะครับผมลดกรดไขมันนะครับผมโอเมก้าสามนะครับผมแล้วก็หกนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมผมใช้นี้มาตลอดนะครับผม เนี่ยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ส่วนเม็ดนะครับเม็ดก็จะ เม็ดก็จะประมาณนี้นะฮะเม็ด เนี่ยครับผมเม็ดก็จะสีเข้มๆนะครับผมกลมๆนะครับผมไม่ใหญ่มากนะครับผม น้องหมากินง่ายนะครับเนี่ยฮะผมรสเนื้อ ถ้าเราดมกลิ่นก็จะออกแบบรสเนื้อหน่อยนะครับผมออกบีบๆนะครับผมออกสไตล์รสเนื้อนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมการ ให้นะครับผมอาหารเม็ดนะครับผมของผมนะฮะกับโครงไก่นะครับผมกึ่งลวกกึ่งสุกนะครับกับอาหารเม็ดนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับโอเคครับ มาครับก็มาดูกันนะครับผมสำหรับอาหารเม็ดนะครับผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมแล้วก็โครงไก่นะครับผมที่ต้มแล้วก็กึ่งลวกนะครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อาหารเม็ด ของเด็กๆก็เตรียมไว้แล้วนะครับผมพร้อมที่จะใส่กับโครงไก่ นะครับผมที่เราเตรียมไว้นะครับ ทั้งหมดนะครับผมห้าจานนะฮะ ห้าจานนะครับ ห้าจานนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมตอนใส่แล้วก็ตอนที่ให้เด็กๆกินนะครับ ไปดูกันครับไป ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมตักใส่จานทุกจานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับผมเป็นไงครับผมน่ากินไหมครับ เนี่ยครับ ก็ครบทุกจานนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผมตอนเด็กๆกินครับผมไป มาครับก็มาดูตัวแรกกันนะครับ มาดูนะครับผมว่าเด็กๆก็ยังยังคงกิน ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นะครับผม สลับวนไปนะครับสลับวนไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกนะฮะ ฮันนี่ ไปลูก อ่าไป โอ้โหครับตัวนี้ก็กินเลยนะครับ เนี่ยฮะ สำหรับฮันนี่นะครับไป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 กินไปลูก โอเค มาถึงซันเดย์ ซันเดย์ อ้าวไป อ่าซันเดย์ก็กินเลยนะครับซันเดย์ เนี่ยครับผมซันเดย์ก็กินเลยนะครับ มาดูตัวต่อไป กำไล ฮัลโหล นี่กำไลนะครับกำไล นี่แปดเดือนจะเก้าเดือนแล้วนะครับ อ่า กำไลก็ไม่รีรอนะครับผมก็กินเลยนะครับ โอเคครับมาดูตัวต่อไป ครับเค้ก ครับเค้กนะครับครับเค้ก มาลูกมา ครับเค้กนะ อ่าครับเค้กก็กินเลยนะครับผมครับเค้กก็กินเลยไม่ต้องสงสัยลูก ดีมาก โอเค มาดูตัวต่อไปครับ ดูตัวต่อไป พระเอกของเราครับผม นี้ชื่อคิงกาเนอร์นะครับตัวนี้จะปล่อยให้เฝ้าบ้านนะครับผมข้างนอกนะครับผมตัวเดียวนะครับ นะฮะดูครับตัวนี้ครับคิงกาเนอร์นะครับ อ่ะ อ๋อ อีก โอเคครับ กาเนอร์ก็ไม่ ไม่รีรอนะครับผมก็กินนะครับผมก็กินเหมือนกันนะครับผม เนี่ยฮะ อร่อยอร่อยครับอร่อยครับผม ต้องอร่อยแน่นอนเลย อร่อยไหมลูกกาเนอร์ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่า กึ่งลวกนะครับผมกึ่งต้มนะครับผมแล้วก็บวกกับอาหารเม็ดนะครับ ใครที่ชื่นชอบ อี พี นี้คลิปนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผม ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับ อี พี หน้านะครับผมว่ากันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ